ครับกลับมาช่วงที่สอง
ช่วงที่2เนี่ยครับเริ่มต้นก็จากภาพเมื่อวานนี้ครับที่เรานำเสนอคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
ไม่มีที่ยืนก็คือนั่งคูนะครับแล้วก็กราบศพแบบแปลกๆนะครับ ก็มีคนส่งภาพนะครับ ว่าเวลาคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปกราบพ่อฮุนเซนที่กัมพูชาเนี่ย นะครับกับเป็นคนละมาตรฐานกับที่ใช้ในเมืองไทยลองดูภาพนี้ครับ
ครับ
นี่ครับภาพซ้ายนะครับก็คือพิธีสมบูรณ์ไทยเห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ยอมนะครับกราบ แต่ว่า นั่งคูแบบแปลกๆนะครับแต่ว่าเวลาไปไหว้ศพพ่อฮุนเซนเนี่ยกลับกราบแบบสวยงามเลย
นั่งเรียบติดกับพื้น จะบอกว่าที่นั่งไม่ได้นั่งยองๆเพราะลมมันเย็นเนี่ย เป็นริดสีดวงก็ไม่ใช่นะ คือจริงๆเพราะว่าเอานั่งอย่างนี้ถ้าเป็นผมนะโอเคถ้าพื้นไม่สะอาด
คือแสดง
รองเท้าต่อรองเท้ากลัวเข่าจะเปื้อนกลัวจะโปรงจะเปื้อนก็ยืนตรงแล้วเคารพก็ได้เคารพศพก็ได้โค้งคำนับก็ได้ ยืนไหว้ก็ได้เลยผมว่า
คืออย่างน้อยเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจริงๆก็รู้ ว่ามารยาทที่ถูกต้องในการเคารพศพคืออะไร
วิธีไหว้คืออะไร
แต่ทำไมถึงไปเคารพศพตำรวจเนี่ยแล้วถึงไปแสดงท่าซึ่ง มันพิสดารอ่ะ
ทุเรศ
มัน
ทุเรศมาเลยถ้าทุเรศ
ทีนี้
ว่าไปเลย
มันมีคนที่เขาส่งคนมาให้ผม
ครับ
เขาบอกว่าไปดูใน Facebook ของคุณชื่อมนตรีพันธ์ปุณฟยูเนี่ยนะปุญญาฟูเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่านี่ผมไม่รู้นะถ้าเกิดใครมีความรู้ก็ส่งเข้ามาก็ได้ครับ บอกว่าโบราณกาลเนี่ยมีข้อห้ามของงานศพ ก็ด้วยเพราะความเชื่อในอาคมของขลังสายเวทคุณไสย สิทธิ์ที่มีการครอบครูลงของแก้กรรมเอาไว้
อืม
ประกอบกันหลายกรณีเหล่านี้เพื่อให้ดำรงไว้ซึ่งความเข้มขลังพึงทำตามนี้
อืม
1. ไม่ทานของงานศพยกเว้นปรุงเอง
อืม
2. ไม่คุกเข่าไหว้ศพที่ตายโหง หากเป็นญาติให้กราบพระก่อนจะไหว้ศพ
อืม
3. ไม่ขึ้นเผาศพตายโหงไม่ได้ญาติพี่น้องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมาติดใจข้อ2ในคุณเทพไทย
ครับ
คือไม่คุกเข่าไง
ไม่คุกเข่าไหว้ศพที่ตายโหง
ไม่เอาเข่าลงไป ให้แค่นั่งยองๆเฉยๆเป็นไปได้ไหม
ขนาดนั้นเล่นของอ่ะคุณยิ่งรักษณ์นี่
คือเขาบอกว่าคนที่มีพวกคาถาอาคมมีการครอบครูมีการลงของมีการแก้กรรมเอาไว้เนี่ย
อืม
ถ้าไปงานศพไม่ให้คุกเข่าไหว้ศพโดยเฉพาะศพที่ตายโหง
ครับ
แล้วขอโทษนะครับมีศพตำรวจนี่ก็คือถูกยิง
ถูกยิง
เพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งตระเวนทำบุญในช่วงก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่คุณทักษิณทำบุญที่พม่า
ก็มีข้าว ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ไปที่อยุธยา
อืม
ไปทำบุญไปห่อองค์พระ ไปมีการครอบครู
อืม
ที่ศรีลังกา
อืม
เราเห็นภาพเลยนะครับที่เป็นเหมือนโขนน่ะ
ครับ ฮะ
ครอบลงไปบนศีรษะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ฮะ
แล้วก็มีการไปทำบุญอะไรมากมายที่อยุธยาและพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็เลย สันนิษฐานได้ว่าถึงไม่ยอมคุกเข่าไหว้ศพที่ตายโหง
แสดงว่าเล่นของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะกลัวของจะเสื่อมไงคุณยิ่งลักษณ์คือคนของเนี่ยมีอันหนึ่งเขาไปลอดใต้บันได ไม่ลอดราวที่ตากผ้า
ครับ
นะก็แล้วก็ไม่เอาผ้าถุงเนี่ยสวมหัวนี่คุณเล่นของนะแล้วก็ไอ้ที่นั่งยองๆเนี่ยกลัวของจะเข้าหรือไงคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
นี่ถ้าเชื่อตามคุณชาวนนท์เนี่ยผมมีภาพให้ดูเลย
ภาพอะไร
นะครับภาพที่วัดศรีบุญเรืองครับจังหวัดเชียงใหม่ คือลูกศิษย์เนี่ยเชื่อในเรื่องพวกนี้ครับก็เลยทาสีกำแพงวัดให้ใหม่เป็นสีแดงเข้ม
ไสยศาสตร์
หลังจากหลวงพ่อพันเทวาหรือพระครูสุเทพสิทธิคุณเนี่ยเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองจังหวัดเชียงใหม่พระเกจิเสื้อแดงอาจารย์นักโทษแม้วทำพิธีเพ่งดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า นะครับขับไล่คุณไสยพ้นรัฐบาลอ้างมีคนใช้สายดำลอบฝัง ดินกระสุนผีเจ็ดป่าช้าในทำเนียบทำลายปู โด่งดังจากการนำเสื้อแดงไปสาดเลือดใส่หารและอนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละ ในค่ายกาวิละเป็นผู้นำจิตวิญญาณเสื้อแดงกลุ่มรักเชียงใหม่เพราะเคยเดินทางไปร่วมกับคนเสื้อแดงเชียงใหม่ทุกครั้งและเคยขึ้นเวทีนปช.มาแล้ว อีกทั้งเคยอ้างทักษิณถูกเดรัจฉานวิชาทั้งผงกระดูก ผีไตโหงสิ่งอัปมงคล เข้าไปไว้ตามหน้าประตูบ้านจันทร์สองล่ามาแล้วแต่ไม่กล้าบอกกล้าเตือนอ้างไม่ใช่กิจของสงฆ์ตลอดจนทำพิธีสืบชะตาให้ทักษิณมาแล้วนี่ครับ
แล้วแกจีวรแดงๆเลยอ่ะเนี่ยพระเนี่ย แกนิกายอะไรเนี่ยธรรมยุทธ์หรือว่ามหานิกาย แต่จีวรแดงอย่างนี้ผมว่าไปอยู่สำนักโน้นหรือแมวโน่น
คือเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ผมเชื่อส่วนตัวผมนะ
ครับ
ที่คุณยิ่งลักษณ์ไม่คุกเข่าลงไปไหว้ศพตายโหงเนี่ย
ครับ
เพราะคุณยิ่งลักษณ์เล่นของหรือมีของอยู่กับตัว
ไม่ใช่ว่าคุณยักษ์
กลัวของหลุด
อ๋อของนั่งยองนั่งยองนะของจะหลุดได้นะคุณยิ่งลักษณ์ ฮะ ของคุณยิ่งลักษณ์หลุดได้นั่งยองๆนั่งให้เรียบๆไปคุณยิ่งลักษณ์ของจะได้ไม่หลุด แหม ก็ผมเห็นแล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ถึงยังไงก็ตามถ้าหากว่าคุณกลัวของจะหลุดคุณยืนก็ได้คุณยืนแล้วไหว้แล้วหนีบหนีบก็ได้ไม่เห็นเป็นไรยืนก็หนีบหนีบแล้วก็ไหว้ว่าปกติเคารพศพเนี่ยผมก็บางแอ่งเนี่ยนะเป็นพื้นดินอย่างเงี้ยนั่งไม่ได้ก็ยืนเคารพศพก็ได้เขาไม่ว่าหรอกแต่ว่านี่คุณนั่งยองๆดีเปิดหวอบอกใครนั่งหน้า
คือทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อแสดงเห็นว่า ครอบครัวชินวัตรเนี่ยก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ได้มาซึ่งอำนาจ
ครับ
และเมื่อได้อำนาจมาแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะสูญเสียอำนาจนั้นไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการพิธีกรรมอะไรต่างๆยอมทำหมดนะครับเพื่อที่จะรักษาซึ่งอำนาจนี้ไว้นะครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มของคนเสื้อแดงนะครับที่ทำทุกวิถีทางในการที่จะตอบโต้กลุ่มที่เห็นต่างอย่างเช่นกรณีล่าสุดครับแดงเชียงใหม่นี่กดดันร้านส้มตำปากโป้งให้ยกเลิกคอนเสิร์ตปองออฟปองศักดิ์ครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็
แล้วทำไม
วันนี้ครับก็มีรายงานข่าวว่านางสาวกัญญาภัคมณีจันทร์หรือดีเจอ้อมเนี่ยได้นำกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดเชียงใหม่ไปที่ร้านอาหารชื่อร้านส้มตำปากโป้ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้บริเวณบิ๊กซีสาขาหางดงอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเนื่องจากร้านดังกล่าวมีกำหนดการที่จะเปิดมินิคอนเสิร์ตของออฟปองศักดิ์นักร้องชื่อดัง โดยทางกลุ่มคนเสื้อแดงไม่พอใจที่อ๊อฟปองศักดิ์แสดงออกทางการเมืองโดยการไปร่วมถือถุงเงินรับบริจาคให้กับนายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางร้านได้ติดป้ายประกาศยกเลิกการจัดมินิคอนเสิร์ตดังกล่าวแล้วทั้งนี้กลุ่มคนเสื้อแดงได้นั่งทานอาหารในร้านเพื่อให้แน่ใจว่าทางร้านจะไม่จัดกิจกรรมพร้อมจ่ายเงินตามปกติและแยกย้ายกลับบ้านไปในที่สุดโดยไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรง ด้านอ๊อฟปองศักดิ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าทำทุกอย่างให้เป็นปกติยิ้มสู้แม้ลึกๆจะมีความกลัวอยู่ฮ่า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 
คือมันคุกคามถึงขนาดนี้อยู่เหรอ มันเป็นสิทธิเสรีภาพของร้านอาหารส้มตำปากโป้งเนี่ยโฆษณาได้เลย แต่ว่าส้มตำปากโป้งเนี่ยเขาเอาคุณออฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ออฟโจนนท์นะออฟโจนจัดนี้คอนเสิร์ตสงสัยแสดงจะเยอะกว่าออฟปองศักดิ์คุณบูนะ โอ้โหแล้วมันเป็นสิทธิเสรีภาพทางด้านดนตรีเขาจะไปแสดงก็ไม่เห็นเป็นไรอ่ะ
คือแล้วพวกเนี้ยเรียกตัวเองว่าเป็นตัวแทนของประชาธิปไตยนะ แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็เหมือนเทิดทูนเหลือเกินว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเขาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอะไรต่างๆทั้งที่ของแบบนี้มันไม่ต้องใช้ความรู้ในการวิจารณญาณเลยมันไม่ต้องพิจารณามันเห็นก็เห็นอยู่แล้วว่าพวกคุณเนี่ยเป็นกระบวนการที่ตรงข้ามกับประชาธิปไตยมากที่สุด
ครับ ครับ
คือใครเห็นต่างคุกคามใครไปตั้งเวทีไม่พอใจไปรื้อเวทีใครไปปราศัยไม่พอใจยิงเวทีใครจะไปร้องเพลงเขาเคยไปร่วมกิจกรรมกับคนที่เราเห็นต่างเขา
ครับ ครับ
ไปขวางกั้นเขาหมดแล้วคุณเป็นตัวแทนประชาธิปไตยตรงไหนวะ
นี่เฉพาะคุณอ๊อฟปองศักดิ์เนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขาเลือกพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะครับยังโดนกระทำแบบนี้แล้วเราคิดไหมครับว่าไอ้คนที่เพื่อรักพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาน่าจะสนับสนุนน่า จะช่วยเหลือนะแต่ปรากฏว่าชาวนาครับที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุณเทพไทย
ครับ ฮะ
ที่บริเวณถนนมิตรภาพ3แยกบ้านวัดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ได้มีการนปชจากพื้นที่อำเภอพิมายและอำเภอคงกว่า30คน นำเต็นท์มากางบริเวณริมถนน นะครับ มิตรภาพจำนวน2หลังซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นจุดนัดชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายชาวนา 20 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ เพื่อชุมนุมเคลื่อนไหวทวงหนี้เงินค่าจำนำข้าวกับรัฐบาลโดยทางการนปชทั้งหมดได้สวมชุดดำบางคนมีการสวมหมวกไอ้โม่งปกปิดใบหน้าด้วย พร้อมกับได้มีการติดตั้งเครื่องกระจายเสียงเตรียมพร้อมรอรับกลุ่มชาวนาที่จะเดินทางมาพร้อมกับมีการขึงป้ายเขียนข้อความต่างๆอาทิอย่ามาสร้างความวุ่นวายในพื้นที่นี้ ประชาธิปไตยไม่ใช่อันธพาลปิดถนนและขอคัดค้านการปิดถนนในพื้นที่นี้ ขณะเดียวกันเช้านี้บรรยากาศบริเวณดังกล่าวยังไม่มีกลุ่มชาวนา 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดินทางมาตามนัดหมายแม้แต่รายเดียว จากการสอบถามนายนครศรีวิพัฒน์แกนนำชาวนา 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับการเปิดเผยว่า แกนนำจึงมีมติว่าไม่ต้องการเผชิญหน้า ซึ่งจะก่อให้เกิดความวุ่นวายและอาจจะมีการสูญเสียตามมาได้จึงได้เปลี่ยนจุดนัดหมายให้มารวมกันที่บ้านสะตาหมกหมู่ 5 ตำบลละลมใหม่พัฒนาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาเพื่อหารือกันก่อนว่าจะเอาอย่างไรต่อไปแต่ทั้งนี้ตนยืนยันว่าจะเดินหน้าชุมนุมกดดันรัฐบาลต่อไปอย่างแน่นอน
คือเขาจะมาแสดงออก
ครับ
ประท้วงรัฐบาลที่รัฐบาลเบี้ยวเขา
เออ
แล้วมันมาห้ามว่าอย่าไปประท้วง
ครับ
แล้วก็ไปชุมนุมที่ไหนอะถ้าไปชุมนุมในวัดรัฐบาลนี้ก็มันไม่สนอยู่แล้วมันไม่สนใจอยู่แล้วก็ชุมนุมกลางถนนเลยปิดถนนเพื่อกดดันรัฐบาล รัฐบาลขนาดวันก่อนที่ควนหนองหงปิดเป็นเดือนๆยังไม่สนใจเลยรัฐบาล
นะครับแล้วสำหรับชาวนาที่อยู่หน้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
วันนี้พอทราบข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปประชุมครม.เนี่ยก็ตามไป นะครับเดี๋ยวเราจะให้แม็กซ์นะครับเอาเพจของทาง หมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาทำภาพดีมากเลยก็ทำภาพยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเคยพูดอะไรไว้และวันนี้เกิดอะไรขึ้นเพราะเอาโล่นะครับไปตีหน้าประชาชนนะครับ ข่าวก็คือวันนี้ครับ กลุ่มชาวนาที่หน้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้เดินทางมาที่หน้าฐานทัพอากาศดอนเมืองเพื่อกดดันให้รัฐบาลจ่ายเงินค่าข้าวตามที่เคยสัญญาไว้
ครับ
โดยชาวนาพยายามจะเข้าไปขอพบกับคณะรัฐมนตรีซึ่งใช้ฐานทัพอากาศดอนเมืองเป็นที่ประชุมครม.แต่ทางเจ้าที่ตำรวจได้วางกำลังไว้หน้าทางเข้าและเกิดการกระทบกระทั่งส่งผลให้ชาวนาบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายโดยได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าจากโล่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ล่าสุดกลุ่มผู้นำชาวนาได้ระบุว่าวันนี้ชาวนาจะเดินทางกลับไปตั้งหลักที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อวางแผนเพราะรัฐบาลไม่ยอมออกมาพบและก็ไม่สามารถทนเห็นเพื่อนชาวนาต้องมาบาดเจ็บจากฝีมือตำรวจพร้อมทั้งยืนยันว่าหากไม่ได้รับเงินภายในอาทิตย์นี้ตามที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองยืนยันว่าจะจ่ายให้ชาวนาวันละ 4,000 ล้านบาทตามที่ประกาศไว้พวกเราจะกลับมาอีกนี่ก็คือภาพของชาวนาหญิงนะครับเป็นแผลจากเขตปะทะหน้าฐานทัพอากาศ ไม่ยอมนำแผล
ครับ
บอกจะเอาไว้เป็นประจานนะครับเรามาดูหน้าของ ผู้หญิงนะครับที่ถูกโล่ ตีเข้าตรงหน้านะครับเป็นแดงๆก็ไม่ยอมไปทำแผล
ครับนี่หน้าชาวนาเนี่ยโดนเป็นแผลเนี่ยถ้าโดนหน้ายิ่งลักษณ์ไม่เป็นแผลเลยนะเพราะแกหน้า
ครับ แล้วก็ดูเพจนะครับของหมาเฝ้าบ้านนะครับ
ด้านแล้ว ครับ
จะเห็นได้ว่า นี่ครับบอกว่าเป็นห่วงชาวนานะคะคุยกับโลกกระบองตำรวจไปก่อนนะไม่สะดวกพบค่ะ ทีนี้เรามาดูข้างล่างนะครับคุณยิ่งลักษณ์เคยพูดกับชาวนาไว้นะครับ
ครับ
บอกว่า แต่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามมากเพียงใดดิฉันจะไม่ย่อท้อและยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวนาต่อไปดิฉันขอความร่วมมือและความเห็นใจของทุกฝ่ายต่อความทุกข์ยากของพี่น้องชาวนาทุกหยาดเหงื่อของพวกเขามีค่ามากต่อวิถีชีวิตของคนไทยทุกคนเราจะต้องไม่ปล่อยให้กระดูกสันหลังของชาติพิกลพิการชาวนาไทยจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้และมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับคนไทยทุกคนแต่ขึ้นไปดูภาพข้างบนครับสิ่งที่ยิ่งลักษณ์บอกก็คือว่า คุยกับโลกกระบองตำรวจไปก่อนนะ
คือมันยิ่งลักษณ์เนี่ยผมบอกเลยโอ้โหเรียกปากปลาใสน้ำใจเชือดคอเนี่ยนายกรัฐมนตรีคนนี้นะ เอากับพอกับชาวบ้านแล้วก็โอ้ยพอ มาโปรยยาหอมออกทีวีการเฉพาะกิจช่วยเหลือชาวนาอย่างงู้นอย่างนี้ใส่ร้ายกปปสมาขัดขวางการช่วยเหลือชาวนาพอชาวนาจะไปพบจริงแม่พบวันก่อนโดนที่นะวันก่อนที่ไหนวันนั้นแม่พบแล้ววันนี้ที่ศาลทัพแม่พบอีก
ครับ วันนี้ที่ศาลการไม่ได้พบ
พอวันก่อนที่สำนักกระทรวงกลาโหมแกอยู่กับทหารนะตอนนี้ทำไมอยู่แต่ในค่ายทหารอย่างเดียววนเวียนอยู่แต่นั้นเป็นไรคุณนะมันชอบอ่ะ
นะครับ
อยู่ทหารฮะ
รัฐบาลนี่ก็รับปากแล้วก็ไม่พยายามที่จะขายข้าวเพราะจริงเนี่ยปล้นชาวนาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือเอาข้าวไปขายแต่เราไม่แน่ใจว่าข้าวที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นข้าวดีกี่เปอร์เซ็นต์และมีครบจำนวนที่อยู่ในโกดังหรือไม่เพราะว่าคนที่จะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ขอร้องว่าถ้ารัฐบาลอยากจะช่วยชาวนาเนี่ยต้องเอาข้าวไปขายครับ
ครับ
ไม่ใช่ไปเที่ยวกดดันบีบรัฐวิสาหกิจต่างๆไปธนาคารออมสินจนเกือบเจ๊งครับ
ครับ
เพราะคนออกไปถอนเงินแล้วล่าสุดนะครับไปบีบธนาคารไม่ใช่ไปบีบธนาคารบีบไม่ได้แล้วนะ
ไปบีบรัฐวิสาหกิจ
ไปบีบรัฐวิสาหกิจครับเราทราบข่าวนี้มาจากพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับก็คือพนักงานการประปานครหลวง ซึ่งได้นำเอกสารนี้มาให้กับสถานีโทรทัศน์บลูสกายนะครับ
ครับ
เพราะเขามีความวิตกกังวลนะครับ คือเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะถนนพระรามที่ 6 กทม 10400 นะครับ คือสำนักหนี้เนี่ยก็ได้ทำหนังสือไปถึง
ผู้ว่า
ผู้ว่าการประปานครหลวงลงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับจะเห็นว่าที่กค 0904/วนะครับ 34 เรื่องการจัดหาเงินกู้แบบตั๋วสัญญาใช้เงิน เรียนผู้ว่าการประปานครหลวง ด้วยกระทรวงการคลังมีความประสงค์จะจัดหาเงินกู้ให้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรตามมติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติไว้แล้ว โดยวิธีการกู้เงินแบบตั๋วสัญญาใช้เงินโดยกระทรวงการคลังค้ำประกันเงินต้นและดอกเบี้ยและรัฐบาลรับภาระชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้นะครับก็มีรายละเอียดการออกตั๋วสัญญาใช้เงินวงเงินกู้ไม่เกิน 20,000 ล้านบาทอายุเงินกู้ 8 เดือนครับ วันที่ยื่นขอเสนออัตราดอกเบี้ยคือ27 กุมภาพันธ์ 2557 กำหนดการเบิกเงินกู้คือวันที่ 5 มีนาคม 2557 วงเงินขั้นต่ำที่เข้าประมูล 100 ล้านบาทต่อ 1 อัตราผลตอบแทนที่เสนออัตราดอกเบี้ยร้อยละต่อปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ต่อปีทศนิยม 4 ตำแหน่งนะครับการชำระดอกเบี้ยชำระดอกเบี้ยงวด 6 เดือนการชำระคืนเงินต้นเงินกู้ชำระคืนต้นเงินกู้ทั้งจำนวนพร้อมดอกเบี้ยงวดสุดท้ายเมื่อครบกำหนดอายุเงินกู้นะครับแล้วก็ไล่มาการชำระคืนหนี้ก่อนครบกำหนดค่าธรรมเนียมต่างๆค่าการค้ำประกันนะครับ การค้ำประกันเนี่ยกระทรวงการคลังค้ำประกันทั้ง ต้นเงินและดอกเบี้ยโดยใช้สัญญามาตรฐานของกระทรวงการคลังนะครับผู้รับภาระชำระ คืนต้นเงินและดอกเบี้ยรัฐบาลเป็นผู้รับภาระในการชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ยนะครับ ดูหน้า2ครับ ทั้งนี้ หากผู้เสนอประมูลอัตราดอกเบี้ยเท่ากันหลายรายและจำนวนเงินที่เสนอประมูลของผู้เสนอประมูลในกลุ่มนั้นรวมกันแล้วเกินวงเงินที่กำหนดไว้กระทรวงการคลังจะจัดสรรเงินกู้ให้แก่ผู้เสนอประมูลในกลุ่มดังกล่าวตามสัดส่วนจำนวนเงินที่เสนอประมูลโดยให้ผู้เสนอประมูลยื่นก่อนยื่นข้อเสนอพร้อมด้วยสำเนา1ชุดปิดผนึกถึงผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์และส่งซองดังกล่าวโดยตรงที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะชั้น 4 อาคารสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังภายในเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2557 ในการนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกระทรวงการคลังสงวนสิทธิ์ที่จะพิจารณาตามที่เห็นสมควรและเหมาะสมโดยจะแจ้งผลการพิจารณาให้ทราบต่อไปขอแสดงความนับถือนะครับ นายทวีไอศูนย์พิศาสตร์สิรินะครับผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านหนี้สาธารณะปฏิบัติการราชการปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้ทั้งหมดแล้วก็จะเห็นว่า ทางผู้ว่าการนะครับเขียนว่าเรียนผู้ว่าการนะครับ
ผู้ว่า
เรียน
รองไหม
ผู้จัดการธกสนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอง
ไม่ใช่ คือเรียนรักษาการอะไรสักอย่างอะรักษาการเงา
รองอะผมว่ารองผู้การนะ
เงา
อะไรรักษาการเงาหรือทุกอย่าง
อะไรเงาสักอย่างนะครับ
งองู
เพื่อโปรดดำเนินการเข้าประมูล
เพื่อโปรดดำเนินการเข้าประมูล 1,000 ล้านบาท
1,000 ล้านบาทพูดง่ายคืออนุมัติแล้วให้ประมูล 1,000 ล้านบาทเพื่อลองเชิงดูก่อน ถ้า 1,000 ล้านบาทนี้ได้เนี่ยก็จะขยับไปเป็น 20,000 ล้านนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ชัดครับว่าอันนี้เป็นเอกสารอย่างเป็นทางการว่าวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับภายใต้การบีบของรัฐบาลชุดนี้ครับกำลังจะไปเอาเงินของการประปานครหลวงเนี่ยมาปล่อยกู้ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตร
คือมันไปกันใหญ่นะครับแล้วผมคิดว่าพี่น้องชาวนาต้องตั้งใจตั้งหลักในเรื่องอย่างนี้ให้ดี คือขณะนี้มันกลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วที่รัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนวิธีการช่วยเหลือชาวนาไปเรื่อยๆ
ครับ
เดิมเนี่ยบอกว่าจะขอกู้เงินผ่านธกส.เอาไม่ได้ไปออมสินไม่ได้ไปกรุงไทยไม่ได้
อืม
เดี๋ยวจะออกพันธบัตรไม่ได้
อืม
คราวนี้จะมาออกพันธบัตรเดิมจะไปให้การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยซื้อไม่ได้ คราวนี้เวียนกลับมาการประปานครหลวงใหม่ คือมันเป็นการเล่นตลกโดยเอาชาวนาเป็นตัวประกัน คำถามคือว่าข้าวที่คุณเอาเข้าไปอ่ะถ้าคุณขายซะเอาเงินมาคืนมันก็จบ
ครับ
วันนี้มันมีที่ไหนครับอยู่ดีๆเอาเงินการประปานครหลวงซึ่งเขามีหน้าที่เอาน้ำในคลองประปาตรงพระราม 6เนี่ยไปกลั่นมาเป็นน้ำประปาจ่ายให้บ้านเราอยู่ดีๆจะเอาเงินกำไรก็พันล้านบาทไปซื้อพันธบัตรของธนาคารเพื่อการเกษตรมันคนละเรื่องอะครับ มันเป็นเรื่องที่ตลกแล้วมันเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดว่ารัฐบาลเนี่ยโกงข้าวถึงขนาดที่ว่า กลัวว่าเดี๋ยวจะจับได้ว่าไปเปิดโกดังไม่มีข้าวขาย
ครับ
ก็เลยต้องโดนทุกอย่างเพื่อที่จะเอาเงินน้ำเอาเงินไฟเอาเงินเครื่องบินมาจ่ายค่าข้าวก็จะทำ
ก็เร่ขอทานนะเนี่ย
คือต่อไปเนี่ยไอ้เงินที่เหลือนะครับของการประปาที่เอาไปพัฒนานะครับระบบกรองเอาไปพัฒนาระบบกรองประปาดีขึ้นก็ไม่ต้องพัฒนาแล้วเพราะว่าเงินนี้ก็จำเป็นแล้วเห็นไหมครับว่ารัฐบาลเจ้าเล่ห์นะครับ ระยะเงินกู้คือ8 เดือนเห็นไหมครับก็คือเพื่อที่จะพยายามปกปิดเพื่อพยายามทำให้ชาวนามีความรู้สึกว่ารัฐบาลเอาเงินมาให้แล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือปล้นชาวนามาแล้วไปปล้นการประปานครหลวงอีก
ครับ คือบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์กับแกไม่มีปัญญาแล้วออกไปคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมพูดกับคุณจริงๆนะสุดท้ายของรายการเนี่ยผมจะบอกคุณยิ่งลักษณ์คุณปู คุณนอนในรูปูไหนก็แล้วแต่ของคุณนะแต่ว่าคุณออกได้แล้วมันหมดสิทธิ์คุณไม่มีความชอบธรรมคุณไม่สง่างามคุณจะเป็นนายกรักษาการอยู่ทำไมคุณออกแล้วบ้านเมืองจะจบ
ก็หมดเวลาของสายล่อฟ้า
ทุกอย่างจะจบหม ดเวลาของสายฟ้าและก็หมดเวลาของคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
เพราะฉะนั้นเฉลยเพลงครับ
เฉลยเพลงอ่ะเจ้าผีเสื้อเอ๋ยครับวงสองวัย
ใครลอง ครับเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับ
วงสองวัย พบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ